สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มากินข้าวกับประสงค์ ริมโขงพี่น้องยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้า ข้าวงายตาเหลือกคือเก่านะครับเนาะ <laughs> ไส้กรอกอีสานพี่น้องไส้กรอกอีสานครับวันนี้ก็ตำบักหุ่งยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วๆเลยครับมีกระถินนะครับเนาะตำเองเนาะพี่น้องเนาะตำเอง แซ่บบ่พี่น้องมา กับไส้กรอกกับผักรวมครับกับเป็น ขิงนะครับขิงอ่อนนะครับพี่น้องขิงอ่อน ลูกโดดเฮา แล้วก็สิเป็นหอม มะระนิดนึงนะครับมะระขี้นกนิดหน่อยแล้วก็ผัก สลัดแก้วจักหน่อยนะครับเนาะ ยุงกัดดีแท้มาก่อนสิ กินข้าวกินน้ำก็ขออนุญาตเจริญอาหารจักหน่อยนะครับ <laughs> ชาเย็นพี่น้องชาเย็นเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ ภายในสู่ภายนอก มาแสบๆกับประสงค์ ริมโขงพี่น้อง มีแจวหอมเนาะพี่นี่ อ่ะลองเอาเนื้อก่อนพี่น้องเอาเนื้อก่อน เนื้อก่อนเลยนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้เป็นเนื้อล้วนนะครับไส้กรอก ใส่กับแจวก่อนเนาะ แจวใส่ขนเลย พี่น้องกับข้าวเนี่ย ผักพี่น้อง แซ่บครับ ถึงไม่ได้ขายของครับพี่น้องไม่ได้ขายของ ก็ เมียเพิ่งสีดังไฟถ่า ไม่อย่างไส้กรอกน้ำกันนะครับ มือตำหุงไห่ แจวนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่เรามาลองวุ้นเส้นกันนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นวุ้นเส้นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ วุ้นเส้นกับเป็นเนื้อเสียพี่น้อง จำเลย ก็จะมียุงลายด้วยนะครับ ระมัดระวังนะพี่น้องเอ้ย นี่ละ ลมมาพี่น้อง เนื้อนะครับ ย่างเองนะครับพี่น้องแต่ซื้อมานะครับซื้อมาแต่เรามาย่างเอง ข้าวเจ้าพี่น้อง สุดยอด ฮะ กินข้าวกับแซ่บแล้วพี่น้อง กันในคลิปนี้ก็สิเป็น คลิปที่ดีใจอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะลูกสาวเพิ่นมีบันเรียนแล้วนะครับ ลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามหาลัยปีนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ อาจจะค่อนข้างผิดหวังจากคะแนนที่ออกมารอบแรกนะครับเนาะเข้าวิชาสามัญ แต่ว่าก็โอเคครับจังไดก็ได้บทเรียนแล้วพี่น้องได้บทเรียนแล้วบทเรียนนี้ครับ จังไดจังสิมาบอกมากล่าวกันอีกในคลิปหน้านะครับเนาะ ก็มื้อนี้ผลออกนะครับผลออกรอบ3มันสิฉลองนี่มื้อแลง <laughs> นะน้องแซ่บๆกับโซนยังพวงครับ เหตุการณ์เหตุงานไม่เมื่อย ส่งลูกเรียนครับเข้ามหาลัย ลูกมีที่เรียน เขาก็ดีใจอ่ะ กูเป็นพ่อเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะว่าป่ะ พระเจ้าไว้ครับ ยุ่มเลย อ่ะขออนุญาตจวดพี่น้องฉลองเลยอ่ะ คลิปแท้นะพี่น้องคลิปแท้มีเสียงหมานะครับ ขิงอ่อนพี่น้องเลยใส่ลงไป เอาดีนะอันนี้เป็นวุ้นเส้นนะพี่น้อง อร่อยมากครับ พี่น้องดู เราก็จะไม่กิน เราก็จะไม่บีออกนะครับเราจะใส่เบิดทั้งลูกเลย ครับ นี่ต้องเอาไปรวมไม่เท่ากรอบ ไหนลูกกรอบไหน ถึง เนาะนี่ไป ไหนพี่น้อง แซ่บบ่ ครับดูแล้วพี่น้อง เพิ่งขายของครับส่วนใหม่ ครับ แซ่บ มันอาจจะแซ่บเป็นพิเศษนะครับ อร่อยมาก ส้มตำ บ่ได้ใส่ช้อนของพี่ หยาบพี่ล่ามหนังครับ หนังอะไรเป็นหนังเทียมไปเลยพี่น้อง การเทศกรอกเนาะ เพิ่นซื้อหนังเทียมมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เผ็ดตัวพี่น้อง เสียดาย อย่าทิ้งไปงั้นสิหมาย จ่าคำไงอย่าทึกกันอย่างจัว ครับ ฟังบ่อยู่ปูน ปูดองอย่างของแสบด้วยพี่น้อง หมาก็ห่องเข้ามา แสบพี่น้องเอ้ย มีให้เบิ่งอีกนะ <laughs> บ่คักนะครับ นี่เอาอย่ามาเสือว่ามันเสียบพี่น้องเอ้ย มันเป็นคอหน่อยเด้พี่น้องมันเป็นคอระบาดเด้นี่ ตอนเช้าผมไปขายของพี่น้องขายของ ออกเช้า แต่ไปอยู่ขายอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ ระยะทางไกลๆนะพี่น้องเนาะ ก็ บ่โดนครับเข้ามา ที่ผมก็สิหยุดยาว <laughs> หยุดยาวไปจนค่ำกักคันบ่ได้ไปรับลูกก็อยู่เฮือนเบิดมื้อนะครับ ไปเดินห้างครับ บ่กัดดอกมันแข็ง <laughs> เนื้อแถวแต่ แต่งจบเลยนะ คาเฟ่ พูดเลยแหละซื้อมาเพิ่ง ตู้เอิ้นผิด โมจิ เงียบลูก หมามัน ผู้ใดอยากได้บ่ครับบางแก้ว <laughs> สิเซาเฮ็ดแล้วเด้ ยังไงล่ะครับ มา พี่น้องเอ้ยเนื้อเน้นๆ ไม่ใส่ หนังนะครับ ตกจังหวัดไหนล่ะแม่ ไม่อยากให้พูด ฮะ เอาพี่ไก่ฮะ กินไปคุยไปคือเพิ่นวายดีพี่น้อง เอาอย่างที่พี่น้อง <coughs> ฮะใส่วุ้นเส้นนี่ก็ <coughs> หยาบแต่หนังมันเสือพี่น้องข้างในนุ่มนวล ตุ๋ยแจ่ว <coughs> แซ่บบ่พี่น้องครับ กับข้าวมะลิ ฮ้อนๆนะพี่น้อง แต่ว่าของผมเย็นแล้ว <laughs> เย็นแล้วพี่น้อง ข้าวอุ่น ข้าวอุ่นตัวพี่น้อง แดดเริ่มส่องพี่น้อง อยู่บ้านบ่ตกเลยมื้อเช้านี่ครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ไปฮอดพลับพลาชัยอำเภอพลับพลาชัยประมาณ40กว่าโลตกว่าหั่นโอ้ยขายของกับเนี่ย เปียกคือเก่าผม แต่ว่ารถผมมันเป็นรถ คล้ายๆรถส่งของนะครับเนาะมันก็เลย เราเปิดฝาท้ายขึ้นนะ แล้วก็ให้ลูกค้าเรามาเอานะครับลูกค้าเรามาประจำผู้ใดอยากเฮ็ดผู้ใดอยากทำก็ทักมาครับต่างประเทศเนาะ ผมแนะนำคือประเทศเพื่อนบ้านนี่ผมเฮ็ดคือผมนี่ผมว่าโอเคผมว่า ทักทายเข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาติดตามทักทายกันเข้ามา แนว ทำมาหากินผมว่าบ่แพงกันเนาะครับเนาะ ว่าแต่บ่ทับกันพี่น้องเฮ็ดซอยกัน ซ้ำผมเฮ็ด YouTube นี่แหละ พี่น้องติดตามผมผมติดตามพี่น้องนะครับเนาะเขามากดไลค์เขาว่าเขามาติดตาม ผมก็ติดตามตอบนะครับเนาะ คน60-70ล้านคน รอมึงหวาครับแม่นบ่พี่น้องเออ ผมก็จะไปส่งของใช้ทั่วไปนะครับเบ็ดเตล็ดของกินของใส่พี่น้องก็อาจจะบ่ครบมั้งก็ แต่ว่าอยู่ได้นะครับคันนี้สำหรับรถผมเข้าไปเมื่อวานอยู่ได้ครับอยู่ได้อาจจะบ่มีแต่ผักแค่นั้นครับผักหน้าอังหยาผมบ่ได้ขาย เขาก็สิมี รถอยู่นะครับรถขายพุ่มพวง เฮาก็บ่อันนี้กันครับแบ่งกันกินแบ่งกันขายพี่น้อง เฮ็ดคนละแบบแยกออกไปอยู่ผู้ละหม่องมันก็ได้ขายครับ นอกจากสิเฮ็ดทับกัน เฮ็ดทับกันก็ยากแน่นะครับเนาะ คือสิอิ่มนะฮะ กินเบิดทุกเม็ดเฮ็ดยากกว่านี่ เห็นบ่ได้ไปสูบน้ำ <laughs> น้ำ ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ตก พี่น้องเอ้ยจะเป็นลำบากชาวนาก็ได้ มันคือเฮ็ดนาปังพี่น้อง นาปี เอาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน นาปังว่าจะขึ้นมาเอาสูบน้ำใส่ ต้องเฮ็ดให้ได้ครับต้องเฮ็ดให้ได้ ถือ ก็ถือกว่าหมู่ ก็ขอบคุณรัฐบาลนะครับที่มาลดน้ำมันให้ตั้ง2 เดือนนะครับ <laughs> ลดตั้ง5 บาทพี่น้อง มันดีเซล2 เดือนเท่านั้นนะพี่น้อง งบประมาณเท่าไรพี่น้องก็จังไปหาเบิ่งเอา บ่เบิดหรอกเด้อพี่น้องเด้อผมมา คือว่าครับ ประสงค์ ริมโขงกินไปคุยไปนะครับบ่ได้กินเบิดนะครับบ่ได้กินเบิด บ่ได้กินเบิดคุยไปนะครับกินไปคุยไปนะครับนอกจากฝาก ก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็ฮีฮ่ากันครับบ่เครียดให้กันของหมดนี่ครับมันก็คือ มันก็แย่งสายตานะครับนักเทือนนอกอะอาหารบักหลายก็กินบ่เบิดจังซี่นะครับนั่นคือก็เว้าหลายเพราะว่าในคอนเซปต์นะครับกินไปคุยไป <laughs> โอ้ยุงกัดหลังบ่มีแนวเก่า บักตำหุ่งก็ได้แค่นี้นะพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ อ่ะเอาอีกจักคำให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาเป็นวุ้นเส้นขอเป็นวุ้นเส้นแล้วกันนะครับนะ ขอเป็นวุ้นเส้น ยั่วๆนะพี่น้องนะ ใส่กับแจ่วด้วยแจ่วพริกป่นเท่านี้แหละ นี่ครับข้าวคั่วพริกป่น นี่ใบไผ่ ของแท้นะครับว่าอยู่หุ่มไผ่ พี่น้อง เข้ากับว่าเออพี่น้อง แถม เอาให้เบิดครับ เก็บมาอย่างแล้วเอาถิ่ม กระเทียมมันจงไว้ไหนครับ เข้ากับจานกันพี่น้อง ก็ฝากเข้ามากดติดตามพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับ มักกะได้ ถืกใจกะแชร์ให้ประสงค์ ริมโขงนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ บอกบางแก้ว กับมื้อนี้ผมก็อิ่มแล้วนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ประสงค์ ริมโขงนะครับเด้อ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันหลายๆ นะครับเนาะ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง อยู่มั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองไปนั่นแหละ วันที่ 1 วันที่ 16 ก็อย่าให้พลาดครับ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง